สวัสดีครับผมสุริยาทองสาอปมชเพื่อชุมชนจังหวัดจันทบุรีครับครับวันนี้เราก็คงอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับเรามาพบกับผู้นำกลุ่ม น้ำเอนไซม์ผลไม้รวมครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สุวิมลสุขะค่ะ กลุ่มแปรรูปน้ำเอนไซม์ผลไม้รวมค่ะ ของกลุ่มห้วยแล้งค่ะ
ครับห้วยแล้งตำบล
ตำ
ห้วยแล้ง
ตำบลห้วยแล้ง อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะ
ครับเป็นไงครับน้ำเอนไซม์นะฮะเริ่มต้นวิธีการทำยังไงฮะ
ก็
ลองทำให้ดูหน่อยครับ
เริ่มต้นก็เราจะมีผลไม้บ้านเราอ่ะ
ครับอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้คือมะเฟืองค่ะ
มะเฟืองนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มี
แล้วก็มีสับปะรด
สับปะรด
ค่ะ
นะฮะครับ
แล้วก็มีฝรั่ง
ฝรั่งนะครับแล้วก็มี
ค่ะ แล้วก็น้ำน้ำตาลทรายแดงค่ะ
น้ำตาลทรายแดงนะฮะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ ก็อันอันนี้คือวิธีการหมักค่ะ
หมักครั้งแรกนะฮะวิธีทำทำไงครับลองดูทำดูครับ
ค่ะ เราก็เอาผลไม้ใส่รวมกัน
ครับผม
ผลไม้สามกิโลค่ะ
สามกิโล
ค่ะ เราใส่รวมกัน
รวมกันเท่ากันหมดแล้วสามกิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วอ่าแล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดง
ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะฮะ
ค่ะ
ครับ หนึ่งกิโล
ค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำ
ไม่ใส่น้ำ
ใส่คลุกเข้าให้เข้ากัน
คลุกๆให้เข้ากันนะฮะ ครับ คลุกๆให้เข้ากัน
แล้วเราก็ปิดฝาไว้
แค่นี้เหรอฮะ
ค่ะ แค่นี้เองค่ะ
ปิดฝาไว้
ค่ะ
ไว้สักประมาณกี่วันครับ
ปิดฝาไว้เราจะดูเข้าประมาณ สองสาม วันแรก และนอกนั้นเราปิดตายเลยหนึ่งปี
ฮะ หนึ่งปีเลยเหรอโอ้
ค่ะ หนึ่งปีค่ะ ถึงเราจะได้น้ำออกมากินได้
ออกมาเป็นตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เอาไว้เงียบโดยไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้อง
ไม่ต้องเติมเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกน้ำเองเขาค่ะ
อ๋อหนึ่งปี
หนึ่งปีค่ะ
โอ้ใช้เวลาพอประมาณ สมควร <laughs> น้ำแล้วเป็นไงฮะขั้นตอนของการทำน้ำเอนไซม์เนี่ย ช่องการในการที่ส่งออกตลาดเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็ ลูกค้าที่หนูทำส่งออกก็คือผู้มาผู้มาดูงานค่ะ
ผู้ที่มาดูงาน
ค่ะ ค่ะ เขาเข้ามาดูงานเขาสนใจเขาชิม แล้วเขาก็เอาไปลองกินดู
ครับ
เขากินดีเขาก็สั่งกลับมาค่ะ
ครับก็น้ำเอนไซม์นี่ก็ยอดสั่งก็อาจจะมาจากคนที่มา ศึกษาดูงานใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ยอดสั่งเป็นไงฮะดีไหม
ก็เดือนก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบลังได้
ยี่สิบลัง
ค่ะที่ส่งออกค่ะ
ครับกระจายไปทั่วๆเนี่ยนะ
ค่ะ กระจายไปทั่ว
นะฮะ
แต่เราไม่มีวางจำหน่ายตามท้องตลาด
ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
ตามหมู่บ้านก็ไม่มีนะ
ไม่มีเลยค่ะ นอกจากสั่งตรงอย่างเดียวค่ะ
อ่า ครับเป็นไงชาวต่างชาตินี่เคยได้ลองไหม
ลองแล้วค่ะ
นะครับ
มาเที่ยวดูงานก็ค่ะ
มาจาก มาดูงานก็ลองดู
สั่งไปกินแล้วค่ะ
ครับครับแล้วก็ไอ้ที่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 หมักไว้เป็นหนึ่งปีเนี่ยไอ้ภาชนะที่เราจะใส่เนี่ยควรที่จะใส่อะไรนะ
เราจะใส่ ถังพลาสติกอย่างดีค่ะ
ครับ
ที่ว่าอายุอยู่ได้นานค่ะ
อืม
ค่ะเราใส่แบบนั้นเลยค่ะ
ครับครับ
แต่ถ้าอย่างนี้เราไม่หมักแบบในครัวเรือนเล็กๆค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่นี่สมาชิกตอนนี้เป็นไงฮะเยอะไหม ที่ทำกลุ่มนี้
ก็ก็ ก็เยอะค่ะแต่เราหนูจะสอนสอนเขาทำทั่วค่ะ
ครับ ครับเอาสองเขาทำ
แต่หลักๆคือจะอยู่ที่กลุ่ม
อ่าครับครับรายได้กระจายไหมกับคนที่มาช่วยงาน
ค่ะ ก็ กระจายค่ะคือเขารับไปเราก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ค่ะ
อ่า อ๋อครับ
หนูผลิตส่งอย่างเดียวค่ะ
ครับก็สรุปแล้วว่าน้ำเอนไซม์นี่ก็ผลิตกันขั้นตอนก็ไม่มีอะไรก็มากนะฮะมี
ค่ะ
ผลไม้ มีอะไรมี
มีมะละกอเอ้ยมีสับปะรดมีฝรั่ง
สับปะรด กับ ฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
นะฮะก็ผสมเสร็จหมักหนึ่งปีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปีเข้ามาเปิด
ค่ะ อีกหนึ่งปีขึ้นมาเปิดเอาน้ำออกมาทำ
เปิด เปิดแล้วน้ำมาใส่ภาชนะเส้นนี้แบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้นะครับขั้นตอนก็ใช้เวลานานพอสมควรดีนะฮะครับ
ยุ่งยากค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ได้รับฟังนะครับคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็อาจจะนำไปทดลองนะครับทำดูนะครับอาจจะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับวันนี้รายการอปมชเพื่อชุมชนนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับโปรดติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ